นะ มาเจอกันวันนี้นะครับใช้ มวยป่า นะครับไม่ได้นัดหมายนะความคล่องแคล่วและก็รับลุก นะที่ได้ร่ำเรียนมาตามพื้นฐานเท่านั้นนะครับย่างสามขุมเข้าหากันจดจดจ้องจ้องทะมัดทะแมงไอ้ ยักเฮ้ยเฮ้ยฟักเฮ้ยชักเฮ้ยจระเข้ฟาดหางโอ้ย แม่ ถึงจะเป็นตัวเล็กหรือเป็นน้องนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับวิทยายุทธสูงส่งใช้ได้เทพเทียมเอาละครับลุกก่อนเลยถึงจะเป็นน้องก็ลุกก่อนเลยนะครับแทงตีเข้าไปหวดเข้าไปวับวับตีเข้าไปชักเฮ้ยชักเฮ้ยโอ้ยโอ้โห วับเฮ้ยชักโอ้ยโอ้โหนี่เอาเดียวเล่นยากนะครับนี่ พี่ปี 5แล้วเจอน้องรุ่นปี 1นะครับไม่ได้กลัวเลยขึ้นเวทีแล้วไม่มีคำว่าพี่น้องโอ้ยแม้แต่เทพเจ้าเราเทพาที่สิงสถิตอยู่บนสวงสวรรค์จากอัศจรหันว่าเอ๊ะแน่ไม่ถือว่าไปถึงมีแต่พยัคฆราชเจ้าจระเข้ฟาดหางอีกแล้วครับแอนตาซินจ่ายไหมไม่แตกไม่จ่าย ไอ้จ้านับยกหนึ่ง 30,000เฮ้ยไอ้เข้าไปโอ้ยจ้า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  อย่างสามขุมหายใจบ้างพี่ มาสู้กันใหม่นะยับนี่ฟับถ้าหลงก็บอกกันได้นะให้ตีเอาฟับเฮ้ยชักเอาอาจารย์ไม่มีหลงฟับเฮ้ยชัก พรุ่งนี้จะกลับบ้านไอ้จ้าอ้าวตีหาค่ารถกลับบ้านนายาวก่อนอ้าวมาว่ายังไงอีถีบออกมาไหวไม่ไหวน้องอ่อนแรงเข้ามาแล้วครับเป็นตัวเล็กนะครับที่ไม่ยีละเลยนะครับโอ้ยจุกนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ถึงไม่มีคมนะครับแต่ก็เงียบ